การตรวจเลือกทหารกองประจำการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยดำเนินการตรวจเลือกในห้วงวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว้นวันที่ หก และวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายน สำหรับคนที่เกิด พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และคนที่เกิด พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกหรือการตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จทุกกรณีสำหรับในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ สี่ โดยมีแม่ทัพภาคที่ สี่ ให้นโยบายว่าในการพัฒนากองทัพให้มีประสิทธิภาพนั้น ปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง คือการที่เราสามารถคัดเลือกคัดสรรกำลังพลที่มีคุณภาพให้กับกองทัพได้มากที่สุด โดยให้ประธานกรรมการการตรวจเลือกและเจ้าหน้าที่ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องคำนึงถึงข้อกำหนดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด การดำเนินการทุกขั้นตอนจะต้องมีความโปร่งใส บริสุทธิ์ ยุติธรรม
อยากเป็นทหารก็สมัครครับพ่อแม่ได้สบายด้วยครับ ได้รับข้าราชการเพื่อชาติด้วยครับ
มีความรู้สึกตื่นเต้นเข้าคัดเลือกทหารจะติดหรือว่าไม่ติดอันนั้นก็แล้วแต่ดวงขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนถ้าติดผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด
วันนี้ก็ถือว่าดีใจลูกจะติดหรือไม่ติดก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะยินดีมากค่ะ
อยากให้ลูกได้เป็นทหาร เพราะว่าเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด
การเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ นอกจากได้เข้ามารับใช้ชาติแล้ว ยังได้ฝึกระเบียบวินัย ซึ่งสามารถต่อยอดไปสู่การเป็นทหารอาชีพได้อีกด้วย เพราะการเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด